สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ เอา มื้อนี้คือเห็นอยู่กับธาตุบัดนี้ครับ <laughs> เอา มื้อนี้มาทำความสะอาดอยู่ธาตุครับพี่น้อง เพิ่นเตรียมการสิออก สิสงกรานต์ครับ วันที่ 13 นี่เพิ่นก็มาสรงดูกครับพี่น้องครับ แล้วก็ทำความสะอาดตามรอธาตุรอหยังครับ เอาครับ รอเบิ่งครับ นี่ครับธาตุครับ นี่ธาตุพ่อแม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดครับพี่น้อง ออกจากธาตุพ่อแม่ครับพี่น้องครับ ธาตุพ่อธาตุแม่ครับพี่น้อง ครับ เก็บออกครับ เดี๋ยววันที่ 13 ก็มาสรงดูกครับพี่น้อง บอกเลยกันเด้อ แม่ยายบูมาทำความสะอาดธาตุผัวเพิ่นครับ ผัวเพิ่นก็คือพี่ไส้แหละครับ ครับ นี่พวกแม่ออก แม่ย่าแม่ยิ่งครับ มาทำความสะอาดธาตุครับ
น้ำยามาใส่คนนี้หมดแดงก็ได้
เสธาตุพอยเพีย
นี่เด้นี่น้อยนี่
นี่บ่
ว่าคันเลย ว่าบอกเลขให้ถือเลขให้ซื้อเงินมาให้ไหมเลยผมว่าบอก
บอกวันนี้ละ ไม่หอมกับเมบัวกำลังทำความสะอาดครับ ถึงมาหอดครับพี่น้อง นะครับไปเบิ้งทั่วไปครับพี่น้อง นะครับ ได้เมซู
โอ้ย เป็นคนสะอาดธาตุนี่แล้วที่โจ๊กอะ
ได้ธาตุพ่อใหญ่เด้อ
เนี่ยค่ะพ่อใหญ่
นี่บ่
เออพ่อใหญ่
อันนี้เด้อ พ่อไผ่แม่ใหญ่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อใหญ่อ่อน
โอ้
นั่นล่ะ
ครับ
เป็นคนสะอาด
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่อ่อนครับ
ไม่ใช่บุญไม่ใช่สัน
พ่อใหญ่บุญแม่สันครับมาทำความสะอาดให้ครับพี่น้อง เดี๋ยววันที่13กับบ้านสงดูครับ มื้อนี้บ่ได้เบิ่งหยังครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งธาตุครับ เบิ่งเพื่อว่า วันที่13เมษายนครับ สีสงดูครับพี่น้อง รอเบิ่งอีกเดือนหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ กำลังทำความสะอาดอยู่ครับพี่น้องครับ13เมษายนกลับมาสงดูครับพี่น้อง มา นี่กำลังกวาดอยู่ครับ พอยังห่าง <laughs> พอยังเล็ก กำลังกวาดทำความสะอาดแถวธาตุเดียวครับพี่น้องครับ นะครับ บางแย้วครับพี่น้อง บางแย้วครับกินสมครับ
เอ้ยพัฒนากันยังได้กินลูกนี้เนาะ
พัฒนากินสมครับพี่น้อง
ว่ามันคือกอรอเยอะ
น้อยๆเนี่ย
โอ้ย
กินแต่ความสดเหมือนกัน
นี่แหละมันยังลืดในนะ
แพ้ตาย
เอาลองมันกัน ให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
เนาะ คักก็ดีแซ่บอร่อย
แซ่บอร่อยครับ นี่ครับ
แก้โควิด
เบิ่งครับ
โอ้มีหอดผักยังนี่นะ ผักแง้ว ผักแง้วก็มี
สมครับ สมครับสม <laughs> กินสมพอดีเลยครับ กดไปเรื่อยครับพี่น้อง อันนี้ครับ ที่ไม้ย่างครับที่ปลูกครับพี่น้องครับ นี่ครับต้นใหญ่ซ้ำนี่ครับพี่น้องครับเบิ้งครับ สิพาเบิ้งครับพี่น้อง แต่มีหนองปลาครับ นี่อยู่ในวัดครับพี่น้อง พื้นที่ของวัดครับ นี่ครับไม้ย่างกับใหญ่ซ้ำนี่ครับพี่น้อง ต้นย่างส้มดีคือ แถวบ้านปลูกครับ ปลอบใจพร้อม กายกันปลูกครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับต้นไม้ อยู่ดีคือปลูกครับพี่น้องครับ นี่ครับ
เฮิน มันกี่แล้ว
กีเหล้าครับ บักเงี้ยวครับ
มันกัก
บ่มีผสมโอ้บ่มีอัน
เอา
บ่มีน้ำปลา
น้ำปลาเกลือ เอากินต้นทนครับพี่น้อง
ยังก็ขึ้นได้เลยเด็กน้อย
นี่ครับ
คุณเนี่ย
พูดไหมไม่พูดเขาจะรู้สิ
แก่แล้ว
แกะออกมากอ่ะมีปลาใส่ครับ
กินเข้าไป
กินสองหมา
กินหลายๆหมากเพราะว่า
เออ
หวาน
เออหยิบลงมา
หวานหวาน
ว้าว
หาหน่วยมันแดงๆนี่แม่เว้ยกินเออเธอหน่วยเขียวๆให้กินก็ว่าเป็นท่าแล้ว
ไปเออ โอ้พญคำขึ้น
นี่ครับ
เอ็ดดีแล้ว
ให้ดีแต่พญคำเล่าสิไปปรุง
เออเอาน้ำปลาใส่มัน
น้ำปลาผม
บอกให้เอานะเอ็มร้อยใส่น้อยนึงแล้วก็
สมครับ
แล้วก็แล้วก็
สม อันนี้น้ำปลาเจียวครับ
น้ำแข็งใส่สักขดมันของหวาน
บวม บ่กินดอกเอาอะไร
เราเพิ่นตัดหญ้าแล้วเพิ่นพักผ่อนครับ ตัดเสียแล้วนะครับแล้วครับ
กำลัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
เจ้ากินน้ำ
เซากินน้ำกินทาครับ
เออแต่ว่าแล้วเราเนี่ยกลางเต็นท์จะโมงหรอก
กินบักแง้วกินบักแง้วเด้อเต้าไม่แห้งกินบักแง้ว
กินเงี้ยวครับ
กลางเต้น
มากลางเขาก็ได้ดอกเต้นหญ้ายังบ่มาตัดไปเฮา
เพิ่นว่ายืนกัน
เหลือของบหลายครับพี่น้องครับ กำลังติดตัดต่อครับ ช่วงวันพักครับ ตัดพอพักเราก็ตัดดีครับ ครับ ปิดคลิปครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking